เตรียมส่งนะครับ ก็จะมีราคา พันห้านะครับ สีดำนะครับ เป็นสีดำตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานนะครับ ส่งฟรีปลายทางด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวสีดำเป็นไม้กระถินเทพานะครับ แล้วก็จะมีเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวไม้ขี้เหล็ก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทรงกำคอนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ มือสอดไม้กระถินนะครับ ตัวนี้ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ มือสอดไม้กระถินเทพานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็น มือสอดไม้ขี้เหล็กนะครับ มือสอดไม้ขี้เหล็กตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ราคาเดียวกันครับกับไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ไม้ประดู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันทุกรุ่นนะครับนี่ครับ พันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นงาน ไม้ประดู่กับไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวราคาสูงนะครับ